หากินมันแล้ว อีกตอนหนึ่งครับ ของหมู่บ้านท้องบัว ปลาไหล เวลาปลาคล้อง พอจะบนโอ้หาปลากันไหล ปลาไหล ฝนตก เป็ดก็มีมัน จอบจะหากินปลามันลงมาได้คนกวนมัน จอบหากินปลา
ขึ้นหัวหรอ เอาตัวแพงกันหำ
ใส่บักกะพัดเอก
ในคว้างคุณละ
ฮะ
ในคว้างคุณแหละ
ข้องใส่คือบ่เห็น
หนักแท้ ตัวไม่ค่อยใหญ่ว่ะลอยไม่ใช่ตัวน้อยๆ เนี่ย
แทงปลา บ่หลายคือตั้งอยู่หน้าไปว่ะ แต่มันสัน
ตัวไม่ใหญ่ ไงก็อยู่ไกล กลางน้ำ
แต่มันสั่น
เออ โอ้ไปยังไงเนาะคนละฟังเลยไหม
<laughs> อยู่กับเราฟัง ผู้ใดอยู่ในผู้ใดอยู่ในกอไผ่อ่ะ
ไปพวกไปทำงานไปทำงาน
โอ้ขึ้นหัวหยับๆเลย ปลา ปลาขึ้นปลาขึ้น
โอ้ยป่าอยู่นี่น่ะพี่ล่าไทยเอาเอาอย่างไหนพี่ล่า
ตัวน้อยวะ รออยู่แต่มันตัวน้อย
ยับยับมาเลยปลาไหล
ปลาหลายอยู่
ปลาไหลของบัว ปลาไหล ยับยับ ว่าละเบิ่ง สาวเอกดังอยู่ฟังข้องเพิ่นล่อปลาเพิ่นเก็บอันเอาปลาน้ำผัว กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สาวเฒ่าพาเที่ยวเพิ่นติดภารกิจผม เพิ่นมาบ่ได้ผมเลยมาถ่ายทำวิดีโอแทนบัดเนาะ
ดอกไม้พร้อม เดี๋ยวขนาดพอดีเลยวะ เย็นนะ
โอ้ ติดแล้วติดแล้วหนึ่งตัว ติดแล้วหนึ่งตัว ปลาตะเพียนใหญ่ โดยอีหวนมันจับปลาว่าเป็น
โอ้ยหายมึงดูหญ้าขนาดมันว่างจริงๆเนี่ย
จับปลาว่าเป็นอีหวน
แหม
เบิ่งพันได้ปลาครับปลา คน ปักหลายเลย ปลาแปลกๆก็เบาวะ
กินบ่เป็น
ฮะ เบิ่งปลานี่เพิ่นบ่กินเพิ่นเอาถิ่มกันนะเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่เป็นปะนะ ปลาแปลกๆ
มันเป็นปลากระจก
ปลากระจกนี่
มาหาปลา
หลายเลย มาใส่
ค่อยๆละ
ไปกูด้อย
คืออยู่ขันได้สิ
มาเก็บปลาสักกันได้ไหม แม่เอาปลาไปเนี่ย
แสดงว่าปลาลงมา
อืม ปลาอุดมสมบูรณ์ปลาคอกบ้านเฮา คอกอุดมสมบูรณ์เลยปลาหลาย
ปลาได้แล้วขุน
เก็บได้เก็บเก็บ เอาเพชรผสมตัวหน่อย เพชรผสม
โอ้แสดงว่าลอยดิ
มันลอยละ
ปลามองนะ
เก็บใส่กี่ให้นะ
แต่ก็ได้เอา
ตัวน้อยๆเยอะถ้าไข่สี่เซนเนี่ยโอ้
โอ
เก็บเทียบอะ
้
ปลาต้อยหลังลามนี่มัน ปลาแปบเต็มเลยเนี่ยเนาะเนี่ยปลากระจกนะ
อืม
ปลากระจก
ปลากระจก
กินไม่ไหวปลา
สมเม็ดสม
ตรงกินไม่ได้
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเข้ากล้องหน่อย เข้ากล้องหน่อย
เลยเดี๋ยวลูกตกน้ำเลยอ่ะ
ยิ้มหน่อย
เส้นมัน
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ดีก่อนแล้วสวัสดีค่ะกันนะ
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะหนูได้เข้า วิดีโอ สวัสดีค่ะ
จับมันจับ มันช่วยฝนตก ปลาหยังอ่ะ จับมันจับเลยปะ พ่อปลาอะไร
โอ้ตาสุดไส้ได้ปลามาอีกแล้วสมวกแท่งเอา
ปลาให้ตกยังไงเลยคุณน่ะ
หมวกแท่ง
ตัวใหญ่อยู่แล้วห้าเซนติดตัวใหญ่ปลาเมา ตัวใหญ่อยู่แล้วเหรอ
ปลาปลาปลาอะไรอ่ะ
เล็บผมหมดเลยนะ
แต่ปลาข้องเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์
สุดไส้ไงเล่ามาเบิ่งเขาหาปลา
น้ำมันข้างสีข้างสั้น
น้ำมีตลอดปีเด้คลองนี่ อุดมสมบูรณ์
ว้าว ขนาดแทงตรงยังได้
ไปเอาเอาได้ไปเอา
โอ้โหบ่ออกเลยถือหัวไหม
เอาได้
ตรงติดตีนเป็นลูก
ตัวใหญ่มันคอยจะบุกไววะ
ได้
โอ้โหไปถึงดูตัวน้อยมานาย อ่าเอ้ย
ถือลูกแอถือลูกแอ ถือลูกแอ
ตกยังไงนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจิตกน้ำอ่ะมันจิตกน้ำอ่ะ เดี๋ยวไปเล่นใกล้น้ำตกน้ำ
กดได้ตัวเดียวเอง
เดี๋ยวจะพาไปเฮ็ดอ้อยเด้
อันนี้โมโมเดียวกันตั้งแต่เรียนหนังสือน้ำกันมันต่อ โมเดียวกัน
เดี๋ยวพาไปเฮ็ดอ้อยเด้อหนาว
เออเพิ่นกับรูปรอคือเก่าหั่นละคนผู้ผู้งามมันต่อ เพิ่นก็โมเดียวกันครับโมเดียวกัน ขอบคุณหลายๆ
บอกว่าเฮ็ดอ้อย
นั่นบ่ผู้สาวเน็ตเล่มาจับปลาซอยแม่วันเถอะ แม่ก็อ้วนจังยักษ์นี่ เอออ้วนจังยักษ์ก็เบิ่งแม่อึ้งยืนอึ้งปึ้งอยู่น่ะ อ้วนจังยักษ์ บางนี่ก็ส่งผมยังมันน่ะแหลมจะรอดเอารถ
หางเจ้า
เออหันหน้ามาดูหันหน้ามาดู